สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสมุนวอนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมมหามอยนะครับ วันนี้ก็ อ่าเป็นวันที่เจ็ดนะครับของการเล่น ไอ ดี นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากนะฮะ คำถามแรกเลยก็คือ ว้ายเพิ่ง สะอึกนะฮะคำถามแรกก็คือบอสปัตตภีนะฮะ จริงๆผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ดูล่าสุดก็ดูไว้เป็นความรู้นะฮะ บอสปัตตภีเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูสิ่งที่ drop นะครับ ตรงนี้มันจะบอกบอก rank นะครับ ที่ติดหลักๆก็จะเป็นอ่า rank B นะฮะ rank B เนี่ยคะแนนต้อง เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วน rank A เนี่ยคะแนนต้องล้านสี่ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ล้านสี่ขึ้นไปเราทำยังไงนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม นี่ครับที่เป็นที่เป็นน้ำกับไฟนะครับ ข้างบนเนี่ยเนี่ยที่เห็นไหม ก็คือบอสเนี่ยมันเป็นน้ำกับไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาลมมาเนี่ยมันก็จะตีทางน้ำเนี่ยเข้าแต่ตีไฟเนี่ยอาจจะแพ้ทางนะครับ ถ้าเอา เอาไฟมานะฮะก็จะแพ้น้ำนะครับ แล้วก็เสมอธาตุไฟนะฮะถ้าเอาแสงกับมืดมาก็คือเสมอธาตุนะครับ ไม่มีแพ้ทางอะไร แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา monster ธาตุน้ำมาเนี่ย มันจะมีเสมอธาตุกับ ชนะธาตุไฟนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาธาตุน้ำมาเยอะๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นแสงมืดนะครับ แต่แสงมืดมันอาจจะยากหน่อยก็แนะนำเป็นธาตุน้ำเยอะๆละกัน นะฮะเพื่อที่จะให้มันตีได้แรงขึ้นนะครับ ถามว่า เอ่อจริงๆที่ผมเคยทำตอนนั้นอะคะแนนผมล้านสี่ผมเอาสี่ดาวที่เป็นธาตุน้ำอะครับ หรือเป็น monster สามดาวก็ได้ อัพเป็นสี่ดาวครับธาตุน้ำที่เป็นตัว damage นะ แล้วก็ทำขึ้นเป็นสี่ดาว อัพเป็นเลเวลสามสิบแล้วก็ใส่ rune ให้มันเยอะๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคการทำช่วง สิบห้า วันแรกอะ่ะ เพราะว่ามันถอด rune ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ เอ่อเลย สิบห้า วันไปแล้วเนี่ยก็คิดเอานะครับว่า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 คุ้มไหมนะครับ เพราะว่ามันใส่ rune เข้าไปเนี่ยตอนถอดออกเนี่ยมันจะเสียตังค์เยอะหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีการที่ ดีที่สุดนะครับ ก็คือธาตุน้ำเยอะๆนะฮะลงมันจะผ่านนะครับ ตอนนี้คะแนนผมก็อยู่ประมาณล้านกว่านะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะทัน quest หรือเปล่า แต่แต่ quest ผมตอนนี้ผมผมได้ห้าดาวมาแล้วนะครับ เนี่ยทำ quest ห้าดาวผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่อัพกุพลังงานนะฮะ คำถามต่อไปนะครับว่าทาทารัส hard ผมใช้ทีมไหน เออผมออกจากกิลมาแล้วนะฮะ ทาทารัส hard เนี่ย ทาทารัส hard นี่วิธีผ่านก็คือเพื่อนๆเวลาที่เราตีทาทารัสอ่ะมันจะมีชั้นที่เป็นแบบ ชั้นบอสอ่ะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ถ้าเป็น ชั้นแบบนั้นเนี่ย ผ่านชั้นสิบขึ้นไปเนี่ยเราจะเราจะถือว่าเราผ่านระดับ hard แล้วเพื่อนๆมันจะง่ายกว่าเราไปตีแบบที่เป็นชั้นธรรมดาแล้วให้เราเลือกว่า easy normal hard อะอย่างนั้นมันจะยากครับ ตีทาทารัสชั้นที่มันไม่มีให้เราเลือกอะนะครับมันมันจะมีแบบหนึ่งอะที่มันไม่ให้เราเลือกเลยว่า easy normal หรือว่า hard นะครับมันจะให้เราตีไปเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับมันจะเป็นเหมือนกับชั้นบอสอะนะครับตีตะลุยด่านเหมือนเหมือนลงเหมือนลง dungeon Monster สามดาวสองดาวอะนะครับเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนลงไอเนี้ย เหมือน dungeon ที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเหมือน dungeon ที่มันโผล่มาอย่างเงี้ยนะฮะมันจะลงเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับเล่นอย่างนั้นจะผ่านง่ายนะฮะ ผ่านง่ายมากนะครับผม ไอ ดี ผมนี่ลงไปยันชั้นสิบสองแล้วนะครับขนาดไป ไอ ดี ใหม่นะ ลงอย่างนั้นจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ ล่าสุดเลยนะครับถามว่าพี่ถ้าไม่มีห้าดาวเนี่ย จะผ่านช่วงแรกๆไหมนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่า monster ห้าดาวเนี่ยมีก็ดีครับมันจะทำให้เราผ่านได้ไวขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถมีตัวอื่นเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราผ่าน อ่าด่านทั่วไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่น การปลุกพลังเนี่ยการปลุกพลังของของผมเนี่ยปลุกอินุกามิเนี่ยตอนนี้ผมผมทำอินุกามิได้หนึ่งตัวแล้วนะครับก็คือตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ผมผมได้หนึ่งตัวแล้วโดยที่ผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ ใช้ตัวปลุกพลังอินุกามิผมใช้แวมไฟใช้ฟานใช้ข่าวนะครับไม่ได้ใช้ห้าดาวในการปลุกเลยนะครับจบหอจริงๆผมก็เคยจบไปแล้วโดยที่ใช้ตัวละครที่มันเป็น น่าจะแพ้นะฮะโอเคเนี่ยโดยที่ใช้ตัวละคร ไม่กี่ดาวนะฮะ เนี่ยพวกนี้ก็จบได้นะฮะ เนี่ย เนี่ยแบบนี้ก็จบได้นะครับเห็นไหมไม่ต้องใช้ห้าดาวก็ได้แต่ว่าเราต้อง เราต้องมี rune นิดนึงนะครับมีห้าดาวมันจะดีตรงที่ว่า ไอ ดี เราจะไปไวนะครับแค่นั้นนะครับแต่ไวกว่ากันก็ไม่เยอะหรอกครับมันอยู่ที่เราขยันแล้วก็ ลงฟาร์มหา rune หรือเปล่านะครับมีตัวไม่มี rune ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น มีตัวแล้วอ่ะต้องหา rune ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีห้าดาว สามสี่ ตัวแล้วแบบฉันเก่งแล้วนะฉันจบได้โดยที่เรามีดาวไม่ใช่ครับสำคัญอยู่ที่ rune นะฮะ หลักๆเลยก็คือ rune นะครับตัวนี้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ rune นะฮะดวงด้วย <laughs> ดวงก็มีนะฮะดวงก็มีผลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลงฟาร์มต่อนะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้ดู rune นะฮะตอนนี้ผมใช้แวมไฟนะครับตอนนี้ผมใส่เป็น speed กับเลือดอยู่นะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น damage นะครับแล้วก็นี่อีคารุผมได้ rune แล้วครับเซตหนึ่งนะฮะนี่ นะ จะใส่ artifact ก่อนนะฮะน้ำ
น้ำไปไหนดิ
ครับ ใส่ def นะฮะได้อีกสองร้อยนะฮะตั้งรับแล้วก็เป็น def โอเค อ่า สองประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับเกาะต้อง สองพันสี่ร้อย นะครับตอนนี้ก็ ใกล้เคียงแล้วนะครับเดินทางใกล้แล้วตอนนี้ถ้าอัพเต็มก็จะได้สอง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวรับ rune หินก็น่าจะได้แล้วตัวนี้นะฮะ ก็ cri rate ห้าสิบห้านะครับ cri damage หกสิบห้านะครับยังไม่ได้รับนะครับเป็น rune ที่ยังไม่ได้รับนะครับถ้ารับแล้วก็น่าจะ status น่าจะผ่านแล้วหนึ่งตัวนะฮะแวมไฟนี่ผมมี rune ไว้แล้วนะครับจัดไปแล้วเซตหนึ่งนะฮะต่อไปก็เหลืออีกสองตัวนะครับตอนนี้ผมปลูกใกล้จะเสร็จแล้วนะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานผมหลับอยู่นะครับ โอ้เหลือจี้อีกสี่สิบหกนะครับคืนนี้น่าจะปลุกได้อีกตัวหนึ่งนะครับส่วน rune ก็กำลังหาอยู่นะฮะว่าแล้วก็ลองใส่ rune หน่อยนะฮะ อืม Def เปอร์เซ็นต์ อันนี้ละกันนะฮะ Def เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์สิบสาม นี่หกนี่สิบสามละกัน ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็สิบสามโอเค ฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้ต้องเอา speed เยอะๆหน่อยนะฮะ โอเค speed นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Def เปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ Def เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็น Def บวก อืมสามสิบสองเหรอ ไม่น่า ไม่น่า work นะฮะ เอานี้ดีกว่านะฮะ ก็อันนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอยากได้ speed อะโอเค ไม่เป็นไร เราใส่ไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะ นี่ฮะ อันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำ rune ปรับ rune อีกทีหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ทำสองตัวนี้ก่อนนะฮะ ก็ อัปเดตนะครับ เดี๋ยวผม มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ